โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show นะครับ ขอส่งผลงานอีกหนึ่งผลงานล่าสุดนะครับผม อ่า วันนี้ถือเป็นคิวของเจ้าคาวาซากินะครับ แซด สองห้าศูนย์ เอส แอล นี่นะครับ แซด สองห้าศูนย์ เอส แอล ปีนี้เป็นตัวปีโฉมปี สองพันสิบแปด ครับเพื่อนครับ อ่า นะครับ วันนี้นะครับ ส่วนของเจ้าตัว แซด สองห้าศูนย์ เอส แอล สองศูนย์หนึ่งแปด คันนี้เลือกใช้นะครับ ชุดกล่องท้าย KAPPA ITALY แต่ที่สำคัญก็คือมันเป็น KAPPA ITALY รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเพื่อนครับ อ่า ตัวนี้รหัสของเขานะครับก็คือ KAPPA เค สี่สามสาม เอ็น บี อาร์ นะครับ อ่า ฟังอีกรอบนะ เค สี่สามสาม เอ็น บี อาร์ แน่นอนครับ เค สี่สามสาม รหัสของเขาก็คือความจุนั่นเองนะครับ สี่สามสาม หมายความว่า สี่สิบสาม ลิตรครับเพื่อนครับ นี่ สวยงามโฉบเฉี่ยวดูดีไซน์ ล้ำเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ตัวฝากล่องเราดูที่ตัวฝากล่องกันก่อน ตัวฝากล่องเนี่ยครับเขาจะมีอ่าวัสดุที่เขาเป็นอ่าพลาสติกมาเนี่ยเขาพิมพ์ลาย Kevlar มาให้เลยนะครับ แล้วก็มีปั๊มนูนแบบนี้ครับ นะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว หรูหราเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการปั๊มนูนโลโก้ KAPPA ITALY แบบนี้ครับ นี่ฮะ สวยเลยทีเดียว บริเวณนี้คือทับทิมสะท้อนแสงนะครับ เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงให้มาเลยทีเดียวครับ อ่า มือจับ แบบกระเป๋าเดินทางแบบนี้เลยนะครับ สี่สิบสาม ลิตรใส่อะไรได้บ้างมาดูกันครับนะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ KAPPA นะครับ ก็คือปุ่มบนสำหรับเปิดฝา ปุ่มล่างสำหรับถอดกล่องง่ายๆครับ ปลดล็อกครับ กดปุ่มเปิดฝาครับ ปึ๊บ นี่ สำหรับ สี่สิบสาม ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบนี้เลย นะครับ แบบเต็มใบนะเพื่อนนะ นี่ครับ เต็มใบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กุญแจจะให้มาสองดอกนะครับ กุญแจในส่วนของตัว เค สี่สามสาม นะครับ มีสแปร์มาให้ด้วยมาตรฐานเลย ภายในของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ปั๊บ นี่ครับผม สวยงามนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำนะครับว่าตัว เค สี่สามสาม เนี่ยเป็น Asia Spec ก็จริงนะ แต่เขาให้สายรั้งฝามาสองจุด ทั้งซ้ายและขวา นี่ฮะ ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ แข็งแรงเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือ เค สี่สามสาม เอ็น บี อาร์ ตัวนี้มาพร้อมเบาะพิงจากโรงงาน นี่ครับ มาพร้อมเบาะพิงจากโรงงานของ KAPPA แท้ๆเลย นี่ครับ ติดตั้งมาให้เลย สวยเรียบหรูเลยทีเดียว ถอดออกจากกล่อง อ่า ถอดออกจากถาดยากไหม ไม่ยากครับ ปลดล็อกครับ กดปุ่ม อ่า ปลดล็อกนะครับ แล้วก็กดปุ่มปุ๊บ ยกออกถาดนิดนึง ถอยหลังครับ แบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้เลยนี่ครับง่ายๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ นี่ครับหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางขึ้นที่พักได้เลยนะครับที่สำคัญก็คือว่า ตัวร้านเรานะฮะร้าน Touring Edition และ Kappa Point Thailand นะครับ ถ้ามาร้านเราเนี่ยสำหรับกล่องและก็ rack นะครับเราจะอัปเกรดเป็นถาดแบบ Heavy Duty แบบนี้ให้เลย หน้าตาแบบนี้ครับถาด Heavy Duty ถาดเขาจะเป็นถาดสำหรับ รถบิ๊กไบค์ นะฮะสามารถใส่ได้กับ rack หลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ rack ที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเลือกใช้เป็น rack ของ Kappa เลย นี่ฮะเป็น Heavy Duty Rack สวยงามลงตัวมากนะครับ เหมาะกับการใช้งานไม่ใหญ่เกินตัวรถนี่ครับ มองจากมิตินี้นะครับไม่เกินแฮนด์ นะครับไม่เกินกระจกมองข้างครับ โอเคถือว่าตอบโจทย์การเดินทางตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับผมสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับอ่าเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวตัวสินค้าตัวไหนอะไรยังไงหรือถ้าเรามีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะส่งผลงานไปให้ชมกันอีกทีหนึ่งขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ